อีกครั้งสำหรับความสำเร็จของพระพุทธศาสนาได้บังเกิดขึ้นในเขตปกครองพิเศษฮ่องกง เมื่อพุทธบุตรผู้นำศาสนากว่า 80 รูป ได้พร้อมใจเดินทางมาร่วมสัมมนาศาสนสัมพันธ์ระหว่างผู้นำศาสนา พลิกฟื้นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาให้ไปสู่ใจของประชาชนทั่วผืนแผ่นดิน การที่ผู้นำศาสนาได้มารวมตัวกันเหมือนดวงตะวันที่มีหนึ่งเดียว ในงานประชุมสัมมนาศาสนสัมพันธ์ระหว่างผู้นำศาสนาในครั้งนี้ นับเป็นนิมิตหมายอันดีของพระพุทธศาสนา ที่พร้อมจะหยั่งรากลึกอย่างมั่นคงในผืนแผ่นดินนี้ การสัมมนาในวันที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระศรีพัชโรดม เจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ เจ้าอาวาสวัดพระมหาธาตุ พระอารามหลวง จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อพระเดชพระคุณพระอุดมวชิระโมลี เลขานุการเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก เจ้าอาวาสวัดสัมประซิว พระเดชพระคุณพระศรีวชิรากร เปรียญธรรม 9 ประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดชนะสงครามราชวรมหาวิหาร พระครูสังฆภาระวิสิทธิ์ เจ้าอาวาส Wat Phra Dhammakaya Hong Kong น้อมนำเครื่องสักการะถวายแด่ประธานสงฆ์ จากนั้นพระครูสังฆภาระพิสิทธิ์ได้กราบถวายรายงานแด่ท่านประธานสงฆ์ การสัมมนาอันเป็นไปเพื่อความรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาก็ได้ดำเนินขึ้น โดยมีเหล่าพระสังฆาธิการออกมาผลัดเปลี่ยนให้ความรู้แนวทางการเผยแผ่ดังนี้ พระราชพัชรธรรมเมธี ในหัวข้อ บทบาทของคณะสงฆ์ไทยในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่ยั่งยืนในเขตการปกครองพิเศษฮ่องกง พระศรีวชิรากรในหัวข้อ ขนบธรรมเนียมคณะสงฆ์ไทยกับการเผยแผ่ พระครูสังฆภาระวิสิทธิ์ในหัวข้อ กิจกรรมการเผยแผ่ในเขตการปกครองพิเศษฮ่องกง พระวิเทศธรรมพรในหัวข้อ แนวทางการสร้างบุคลากรเพื่อการเผยแผ่ต่างประเทศ กรณีประเทศที่ใช้ภาษาจีน พระมหาสิริยศ สิริยโส ในหัวข้อ ความมีส่วนร่วมกันของพุทธบริษัทสี่ที่มีต่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนา พระมหาสิริวัฒน์ สิริวัฒโธ ในหัวข้อ การบริหารและการจัดการการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศ พระมหาธนศักดิ์ ธรรมโชโต ในหัวข้อ การบริหารและการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในเขตฮ่องกง พระครูธรรมธรมิน พุทธิวัฒโธ ในหัวข้อ จับประเด็นเพื่อพัฒนาการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศ การที่เหล่าพุทธบุตรอันเป็นสาวกของพระบรมศาสดาจะได้มารวมตัวกันเพื่อยอยกพระพุทธศาสนานั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยาก โดยเฉพาะในประเทศที่ไม่ได้เป็นเมืองพุทธด้วยแล้ว ยากยิ่งกว่า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากนี้ จะถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์การสร้างบารมี ที่ได้เป็นผู้นำความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา ยังผลบุญให้บังเกิดขึ้นแก่ผู้มีส่วนร่วมมหาศาล ยากจะนับประมาณ